สวัสดีครับ วันนี้เรามักมีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นตอนไหนครับ ในเวลาทำงานเราอยากได้ความคิดสร้างสรรค์จริงไหมครับ แต่มีบ่อยครั้งไหมครับที่เราอยากได้ความคิดสร้างสรรค์ในระหว่างที่เราทำงานหรือระหว่างที่อยู่ในห้องประชุม แต่พยายามเค้นเท่าไหร่ครับ ความคิดสร้างสรรค์ก็ไม่ออกมาสักทีครับ แต่ในทางกลับกันครับ พออยู่ที่บ้านครับ อยู่ในรถนะครับ อยู่ในร้านกาแฟหรือแม้กระทั่งในห้องน้ำกลับรู้สึกว่าความคิดสร้างสรรค์มันพลั่งพลูออกมาเลย เกิดอะไรขึ้นครับกับสมองเรากับความคิดสร้างสรรค์ของเราครับเดี๋ยวเรามาเข้าใจธรรมชาติของสมองข้อนี้ครับ เพื่อให้เรากำหนดความคิดสร้างสรรค์ของเราได้ครับ มีสามปัจจัยครับที่สำคัญสำหรับสมองที่จะทำให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ครับ ทั้งสามปัจจัยนั้นคืออย่างแรกครับ เราต้องมีความสุขเล็กๆครับ เพราะความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเป็นเรื่องของสมองส่วนคิดครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำลังตกอยู่ในเรื่องของอารมณ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เชิงลบครับ โกรธโมโหหงุดหงิดนะครับหรือแม้กระทั่งอารมณ์ในเชิงบวก อย่างเช่น สนุกสนานดีใจมากๆครับ สมองของเราไม่พร้อมคิดครับ สมองของเรากำลังตกอยู่ในการใช้อารมณ์ครับ ดังนั้นถ้าเราอยากให้สมองคิดได้ดีขึ้น เราอาจจะต้องมีแค่ความสุขเล็กๆก็เพียงพอแล้วนะครับ อันต่อมาคือรู้สึกผ่อนคลายครับ สมองเราไม่ชอบการถูกเร่งรัด ถูกเค้นครับ ดังนั้นในสถานการณ์ที่เราถูกสั่งให้รีบๆตอบ ให้รีบๆแสดงความคิดเห็น เรามักพบว่าเราไม่สามารถที่จะคิดอะไรใหม่ๆได้ครับเมื่อไหร่ที่เราตอบออกมามักกลายเป็นสิ่งเก่าๆเดิมๆที่เรารู้อยู่แล้วครับ และสุดท้ายคือสมองเราต้องการความปลอดภัยครับ เพราะในสถานการณ์ที่สมองเรารู้สึกถึงอันตรายครับ สมองส่วนคิดที่ใช้พลังงานมากเนี่ยจะถูกยับยั้งและปิดการทำงานลงชั่วคราวครับ และปล่อยให้สมองส่วนสัญชาตญาณซึ่งเป็นสมองส่วนอารมณ์เนี่ยทำงานแทน ดังนั้นในช่วงจังหวะนั้นเราจึงไม่พร้อมที่จะคิดได้เท่าที่ควรครับ ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้นำสมองของทีมงานของเราถ้าเราอยากให้ทีมงานเราเกิดความคิดสร้างสรรค์เกิดทางเลือกใหม่ๆเพื่อสร้างผลลัพธ์ใหม่ๆให้ทีมงานของเรานั้น เราอาจจะต้องมาดูครับว่าทำยังไงให้สมองทีมงานของเรานั้นได้รับในเรื่องของทั้งสามปัจจัยได้อย่างเพียงพอและไม่ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปจนไม่สามารถที่จะสร้างความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างที่ควรเป็นครับ มาดูกันเรื่องของเทคนิควิธีการที่เราจะทำให้ทีมงานของเรามีความคิดสร้างสรรค์กันบ้างนะครับ ซึ่งมีอยู่ห้าทางเลือกครับเป็นตัวอย่างที่ผมอยากให้ทุกคนลองคิดดูว่าสามารถเอาไปปรับใช้กับทีมงานเราได้ในข้อไหนบ้างนะครับ ข้อแรกครับคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับทีมงานครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ เพราะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทีมงานเรามีความสุขและมีความปลอดภัยครับทำให้เขาอยากที่จะเข้ามาหาเราอยากมาพูดคุยกับเรามากขึ้นครับ อันดับที่สองอย่ารีบทักท้วงด้วยความเป็นห่วงครับ แน่นอนครับในฐานะของหัวหน้าเรายังมีความรับผิดชอบสูง เราอดเป็นห่วงทีมงานไม่ได้ เวลาที่น้องของเราแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแตกต่างออกไป เราอาจจะเผลอรู้สึกว่าความคิดนั้นมีข้อจำกัด มีข้อเสีย หรืออาจจะเป็นความเสี่ยงของทีมงานของเราได้ก็เลยเผลอแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างออกไป ซึ่ง ในแง่ของสมองแล้วสมองของทีมงานเราอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ครับดังนั้นเราอาจจะต้องปล่อยให้เขาพูดให้จบก่อนนะครับแล้วพยายามมองดูว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาพูดหรือเสนอไอเดียออกมานั้นถ้ามันเกิดขึ้นได้จริงจะมีประโยชน์ยังไงกับทีมเราได้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยอยากแลกเปลี่ยนความคิดกันมากขึ้นอันดับที่สามไม่เปรียบเทียบความคิดครับแน่นอนในฐานะหัวหน้าเราอาจจะไม่ได้ไปเปรียบเทียบความคิดของเรากับน้องโดยตรงแต่เราอาจจะเผลอทำโดยไม่รู้ตัวก็ได้ครับอย่างเช่นถ้าหัวหน้าเป็นคนที่เสนอความคิดก่อนเป็นคนแรกในการประชุมเราจะพบว่าทีมงานเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างเท่าไหร่ครับทุกคนพยายามเลือกความคิดเห็นที่สอดคล้องออกไปเท่านั้นที่จะแสดงความคิดเห็นออกไปนะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้จริงๆหัวหน้าควรจะเป็นคนสุดท้ายครับที่จะแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมนะครับ อันดับที่สี่คือให้เวลามากพอครับอย่างที่บอกไปว่าสมองเราไม่ต้องการเร่งรีบไม่ต้องการถูกเร่งรัดในการบีบเค้นไอเดียออกมานะครับดังนั้นเราอาจจะต้องมีเวลาพอสมควรนะครับในการที่จะแสดงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในแต่ละครั้งและไม่ควรมีหัวข้อที่จะเข้าประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนี่ยหลายหัวข้อเกินไปเพราะจะเปลืองเวลามากขึ้นครับและไม่มีสมาธิที่จะคิดสร้างสรรค์ในเรื่องที่สำคัญจริงๆครับและอันดับสุดท้ายครับเตรียมตัวก่อนเข้าประชุมจริงๆแล้วในการเข้าประชุมในแต่ละครั้งนั้นไม่ควรเป็นเรื่องที่นำซึ่งความประหลาดใจหรือแม้กระทั่งความวิตกกังวลครับที่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะต้องไปเจออะไรบ้างในห้องประชุมครับเราสามารถที่จะมอบหัวข้อหรือเนื้อหาที่จะเข้าประชุมเพื่อพูดคุยกันเนี่ยไปให้ทีมงานของเราเนี่ยคิดก่อนเป็นการบ้านแล้วค่อยกลับมานำเสนอความคิดเห็นเพื่อต่อยอดกันในที่ประชุมก็ได้ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีแนวทางความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนเนี่ยมากขึ้นนะครับซึ่งทั้งห้าวิธีนี้เป็นวิธีที่เราสามารถนำไปทดลองกับทีมงานเราครับดูว่าวิธีการไหนสอดคล้องและเหมาะสมกับทีมงานของเราครับเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราสามารถทำให้สมองน้องเราเนี่ยพร้อมจะคิดสร้างสรรค์มากขึ้นครับทางเลือกที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างในทีมงานของเราก็จะมากขึ้นตามไปด้วยครับก็ขอบคุณครับ